สนับสนุนโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิต ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย
Good chance.
โรงแรมเนี่ยเป็นโรงแรมที่แบบว่าอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติใช่ไหมครับผมอย่างนี้โรงแรมมีวิธีการแบบว่าลดโลกร้อนหรือว่าช่วยแบบว่าฟื้นฟูธรรมชาติยังไงบ้างครับผม
ครับผม ตอนนี้เราพยายามนะครับอย่างเรื่องแรกเลยในเรื่องของขยะต่างๆนะครับอย่างในเรื่องของออร์แกนิกในเรื่องของพืชผักผลไม้เนี่ยเราพยายามจะจัดหามาเอง
อืม ครับผม ครับผม
นะครับปลูกกันเองทำกันเองในนี้แต่ที่สำคัญเลยเนี่ย
โอ้
รายจ่ายหลักๆของเราเนี่ยจะอยู่กับค่าไฟ
<laughs> โอ้เหรอครับ
เพราะฉะนั้นเราก็พยายามที่จะเปลี่ยนตอนนี้เรามีโครงการซึ่งดำเนินกันอยู่ที่อาคารีสอร์ทแอนด์สปาด้านล่างนะครับเราก็เปลี่ยนจากหลอดไฟเนี่ยเป็น
ครับผม
LED ทั้งหมด
อ่า
เพื่อเป็นการประหยัดไฟแล้วก็ลดภาวะโลกร้อนด้วย
โอ้โหถือว่าทันสมัยมากๆเลยครับที่นี่เพราะว่าอย่างหลอด
ครับ ครับ
LED เนี่ยเป็นที่ทราบกันดีว่าจะช่วยลด
ฮะ ใช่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 ครับ
พลังงานได้เยอะมากๆแล้วหลอดไฟเนี่ยจะไม่แบบว่าเขาเรียกว่าไม่ปล่อยความร้อนนะครับทำให้เครื่องปรับอากาศเนี่ย
ใช่ครับ ใช่
จะเหมือนกับ
ครับ
ทำงานน้อยลงด้วยครับผม
ครับใช่ใช่แล้ว
อ๋อ
ประหยัดลงได้เยอะนะครับตอนนี้เราเปลี่ยนไปได้ครึ่งหนึ่งแล้ว
เยอะใช่ไหมครับ โอ้แล้วคือมันสามารถเอาไปดัดแปลงทำนู่นทำนี่ได้หลากหลายด้วยใช่ไหมครับพี่
ครับ ใช่ใช่ครับใช่
โหดีมากเลยแล้วอย่างพฤษภาปีหน้าเนี่ยครับผม
ครับ
จะมีงาน LED Expo ครับ
อ๋อครับ
ซึ่งเป็นงานที่แบบว่ารวมเทคโนโลยีใหม่ๆเกี่ยวกับ
ครับ
หลอดไฟ LED เนี่ยซึ่งผมว่าเป็นงานที่น่าสนใจมากสำหรับ
ครับ ครับ
ปัจจุบันเพราะว่างานนี้เนี่ยเป็นการเหมือนกับเป็นการนำเทรนด์แบบว่าในการช่วยลดโลกร้อนนะครับผม
ครับ ครับครับครับ
ซึ่งผมมองว่าไองานนี้มันเหมือนกับว่า เราได้ไปเหมือนไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ
ฮะฮะฮะ
และนำมาใช้ได้ในชีวิต
ครับครับ
ประจำวันด้วยครับผม
ครับ ดีนะครับจะได้ไปเยี่ยมเยียนบ้าง <laughs> เอามาใช้
อ๋อได้ครับลองไปชมดูกลางพฤษภาปีหน้านะครับผม
ครับ ครับครับผมได้ครับ
Eyes closed and doors wide open. That is how we receive the day. We were in it for the weather, never seen without our shade. And the weather won't shut up, so I have to stay. So much wiser now.
พี่โตครับตอนนี้เราอยู่กันที่ห้องไหนครับผม
ครับ สำหรับห้องนี้นะครับจะเป็นห้อง
ครับ
one bedroom
อื ม
pool villa นะครับผมก็ของเรา ในรีสอร์ทจะมีทั้งหมด2 room type นะครับผมอันนี้ก็จะเป็น
ครับผม
one bedroom แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็น two bedroom สำหรับห้องนี้ก็จะอยู่ที่200ตารางเมตร
200ตารางเมตรเลยเหรอครับ
ใช่ครับผม
โอ้โหใหญ่มากๆส่วน
ใช่ครับ
ความพิเศษของห้อง type นี้นี้มันแตกต่างจากอีก type ยังไงครับ
ก็ของ type นี้นะครับผมก็จะอยู่เป็น top view นะครับผมก็จะเห็นวิวภูเขาทั้งหมดนะครับผมแล้วก็มีสระว่ายน้ำนะครับผมสระว่ายน้ำของเราเนี่ยจะเป็น
อ๋อครับ อ่า
Infinity Pool นะครับผม
คือยังไงเอ่ย
ก็คือมันจะเป็นสระว่ายน้ำไร้ขอบไม่เหมือนสระว่ายน้ำที่เป็นแบบ free form ทั่วไป
อ่า
ครับผม
ก็คือมันจะเหมือนกับเป็นภาพระหว่างสระน้ำต่อกับวิวถูกต้องไหมครับ
ใช่ใช่ถูกต้องครับ
อ๋อแล้วอย่าง service ภายในห้องนี้มีอะไรบ้างครับผม
Service ในห้องพักนะครับก็จะมี
ครับผม
ในส่วนของ มินิบาร์นะครับผมมินิบาร์ของเราก็
อ๋อครับผม
บางแพ็กเกจเนี่ยก็จะเป็น complimentary มินิบาร์นะครับรวมกันเข้ามานะครับผมแล้วก็จะมีสระว่ายน้ำนะครับอย่างที่เห็นอยู่ด้านนอกนะครับผม
อ่า อ่า โอ้สวยมากๆเลยคือเปิดประตูระเบียงจากห้องนอนแล้วลงสระได้เลย
ใช่ ใช่สามารถลงสระได้เลยครับผ้มแล้วก็จะมีในส่วนของ
โอ
amenity ในห้องพักนะครับผมก็คือถ้ามาพักกับเราเนี่ย
ครับผม อืม
พวก สิ่งของเครื่องใช้ก็อาจจะไม่ต้องนำมาเลยก็ได้ครับผม
มีครบ
Good chance that your daughter will be breaking the law someday.
ครับเชิญครับ
ครับ โอ้ สวยเลย
ครับ
อันนี้เป็น Mountain View ใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับเป็น Mountain View ครับผม
อ๋อเป็นห้องแบบไหนเอ่ยอันนี้
ก็ อันนี้จะเป็นที่เรายืนอยู่จะเป็น two bedroom นะครับผม two bedroom ก็ห้องนอนก็จะแยกซ้ายขวานะครับผมแล้วก็ตรงกลางก็จะเป็น
เออครับผม อืมใช่ครับ
living room นะครับผม
อ่า
ภายในห้องพักก็จะมี facility ต่างๆนะครับก็มีสระว่ายน้ำมี จากุซี่นะครับในห้องก็จะมีอ่างอาบน้ำด้วยครับ
ครับผม อืมอย่างสระน้ำอันนี้ใช่ไหมครับที่พี่บอกว่ามันเป็น
เป็น infinity pool ใช่ครับผม
infinity สระ สระน้ำแบบ infinity ใช่ไหมครับคือมันจะไร้ขอบใช่ไหมครับผม
ใช่ใช่ ใช่
อืม
เวลาเราว่ายน้ำอยู่ในสระน้ำเนี่ยเราก็จะเห็นวิว
ครับ ที่มันต่อกับ
เป็นพาโนรามา
ใช่ไหมครับมันจะต่อมันจะไม่มีขอบเกยขึ้นมา
กับธรรมชาติเลย ใช่ครับผม
อ่าอย่างจุดเด่นของห้องนี้นี่คือนอกจากไซส์ที่กว้างกว่าปกติแล้วเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ครับ ไซส์ที่กว้างกว่าปกติไซส์ที่ห้องนี้จะอยู่ที่255ตารางเมตรนะครับผม
อ่าฮะ โอ้โหใหญ่มาก
แล้วก็จะมีสระว่ายน้ำนะครับความยาวก็ประมาณ10เมตรนะครับผมกว้าง 2เมตร50แล้วก็ในห้องน้ำเนี่ยก็จะมีอ่างอาบน้ำทั้งสองฝั่งเลย
ครับผม อ่า อ่า ส่วนในห้องน้ำก็ยังเป็น outdoor อีกต่างหากใช่ไหมครับผม
ใช่ครับผม
โอ้โหให้ความรู้สึกแบบว่าใกล้ชิดกับธรรมชาติมากเลยสำหรับที่นี่ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับผมธรรมชาติมากๆครับ
อืม
Eyes closed and doors wide open, that is how we receive the day. We were in it for the weather, never seen without our
พี่โตครับเราอยู่ที่ห้องของอาคารีสอร์ทข้างล่างใช่ไหมครับผมอันนี้
ครับ ใช่ครับก็จะเป็นอาคารีสอร์ทครับผมด้านล่าง
อืมห้องนี้เป็นห้อง
ครับ
type ไหนครับ
ห้องนี้ที่พามาชมเนี่ยจะเป็น one bedroom deluxe pool villa นะครับผม
อ๋อครับ
สำหรับ2ท่านนะครับผมก็
อืม
ความพิเศษในห้องนี้ก็จะมีสระว่ายน้ำในตัวนะครับผม
อ่าครับผม
ครับผมแล้วก็จะมีเหมือนเป็น terrace ครับผมส่วนตัวนะครับผม
อืมผมสังเกตจากบริเวณรอบๆแล้วเนี่ยพื้นที่ใช้สอยเยอะมากๆเลยสำหรับห้องนี้
ใช่ครับผม
ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
แล้วยังมีห้องอเนกประสงค์อีกห้องหนึ่งด้วยเผื่อมาเป็นครอบครัวหรือว่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับผมอีกห้องหนึ่งเนี่ยจริงๆแล้วอะเราสร้างมาเพื่อที่จะเป็นเหมือนเป็นห้อง สำหรับการทำสปาในห้องพักเลยครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าที่เข้ามาพักเนี่ยมีสมาชิกเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยครับผมมาเป็นครอบครัวเนี่ย
อ๋อ ครับอือฮึ ครับ
เราก็สามารถที่จะ เสริมเข้าไปในห้องนั้นได้เลยครับผม
อ๋อห้องอย่างนี้เนี่ยมีขนาดความกว้างประมาณเท่าไหร่ครับ
รวมพื้นที่ใช้สอยรวมสระว่ายน้ำแล้วก็รวม
ครับ
area ก็จะอยู่ที่300ตารางเมตรครับผม
ก็เท่ากับว่ามีหนึ่งห้องนอน
ใช่ครับ
หนึ่งห้องสำหรับทำสปาแล้วก็หนึ่งห้องน้ำแล้วก็หนึ่งห้องนั่งเล่นด้วย
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับถูกต้องครับ
โอ้โหเรียกได้ว่าขนาดใหญ่มากๆพักผ่อนแบบส่วนตัวมากๆสำหรับห้องนี้เพราะว่าบริเวณรอบๆนี้ยังมีกำแพงที่แบบว่าให้ความเป็นส่วนตัวมากๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมคือลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะชอบความเป็นส่วนตัวนะครับผมสำหรับที่อาคาเพราะว่า
ใช่ครับ อืม
มันจะมีกำแพงกั้นนะครับระหว่างห้องพักครับผม
อ่า
ก็จะเป็น ความส่วนตัวอีกแบบหนึ่งครับผม
อ๋ออย่างห้องนี้นี่คือราคาโปรโมชั่นเท่าไหร่ครับ
ราคาโปรโมชั่นตอนนี้อยู่ที่7,200 บาทนะครับผม
อืมโอ้ถูกมากๆเลย
ใช่ครับผมก็จะรวมอาหารเช้านะครับสำหรับสองท่านด้วย
<laughs> ครับ
Good chance that your daughter will be breaking the law someday. For despite the things you taught her, she never seems to get things.
พี่โตครับตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับโอ้โหโอโถงมากเลยครับผมในห้องแบบนี้
ครับก็ ห้องนี้ก็จะเป็นห้อง two bedroom deluxe pool villa นะครับผมก็จะภายในห้องพักก็จะมี2ห้องนอนนะครับผมแล้วก็จะมีห้องนั่งเล่นแยกมานะครับมีสระว่ายน้ำส่วนตัวนะครับแล้วก็จะมีเป็นศาลานะครับผม
อ๋อครับ อืม ครับ อ๋อ
ริมสระว่ายน้ำด้วยครับ
คืออารมณ์แบบว่ามาพักที่นี่เหมือนเปลี่ยนบ้านเลยครับไม่เหมือนกับการมานอนรีสอร์ทหรืออะไรอย่างนี้เลยคือให้ความเป็นส่วนตัวเยอะมากๆเลยใช่ไหมครับคือที่นี่คือเน้นเรื่องนี้มากๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็เน้นความเป็นส่วนตัวของผู้เข้าพักด้วยครับผม
อืม อ๋อแล้วอย่างห้องนี้มีความพิเศษยังไงบ้างครับผม
ความพิเศษของห้องนี้นะครับผมขนาดเนี่ยก็ จะไม่ได้ต่างอะไรมากแต่ที่ต่างกันและพิเศษเนี่ยก็จะมี living room นะครับที่เรานั่งอยู่เนี่ยครับผมเป็นห้องห้องหนึ่งเลยนะครับสำหรับพักผ่อนแล้วก็ตัวสระว่ายน้ำเราก็จะมีศาลานะครับผมให้ลูกค้าได้รีแลกซ์ข้างๆสระว่ายน้ำได้เลยครับผม
อ่าฮะ ครับผม อืม เป็น daybed อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับผม
ส่วนในห้องนอนนี่คือแบ่งเป็นสองห้องนอนใหญ่ถูกไหมครับ
ใช่ครับห้องนอนใหญ่แล้วก็ห้องนอนเล็กครับผมแยกออกมา
แล้วก็มีเป็นเขาเป็นห้องแบบว่าอเนกประสงค์อีกห้องหนึ่งเป็นเคาน์เตอร์บาร์เป็นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ครับ ใช่เป็นเคาน์เตอร์บาร์มีมินิบาร์เป็น personal bar ตรงนั้นนะครับผม
อืมซึ่งราคาห้องนี้เท่าไหร่ครับตอนนี้โปรโมชั่น
ราคาห้องนี้ตอนนี้โปรโมชั่นอยู่ที่10,800ครับผม
โอ
รวมอาหารเช้านะครับพักได้4ท่านครับ
้ โอ้สี่ท่านเลยโอ้ถูกมากสำหรับพื้นที่ใช้สอยเยอะขนาดนี้
ใช่ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับผม
อืม
Eyes closed and doors wide open, that is how we receive the day. We were in it for the weather, Never seen without our shades. And the weather won't shut up, so I have to stay. So much wiser now.